อืม ดู ปูให้ก็ยองแยงยองแยงหมด เออด้า เจ้าด้าเนี่ยเป็นหมาของ เพื่อนบ้านแม่นะคะ ซึ่งเพื่อนบ้านคนนี้นะเพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานนะคะ แล้วเขาก็ เอ่อคือสามีของเขาอะ มีอาชีพเอ่อออกเรือค่ะ ซึ่งออกเรือมาเลก็ประมาณหกเดือนถึงจะกลับมาเมืองไทย แล้วพอทีนี้พอเจ้าของของด้าเสียไป ก็ไม่มีใครดูแลเขา แล้วเขาก็ท้องแก่อยู่ตอนที่ว่าเจ้าของเขาเสียค่ะ ทีนี้ มันก็เลยภาระมันก็เลยต้องต้องต้องตกอยู่ที่แม่ค่ะ เพราะว่า ด้าเนี่ยเดิมทีเป็นหมาที่วัดนะคะ หมาที่กุฏิหลวงพ่อ แล้วนุชเนี่ยเป็นคนแม่นี่แหละเป็นคนเอามาให้นุชเลี้ยง บอกว่าเออขอช่วยให้นุชช่วยเลี้ยงหน่อย เพราะว่าตอนเล็กๆด้ามันก็น่ารักอะนะคะ เขาก็เลี้ยงเอาไว้ แล้วทีนี้พอเจ้าของตายด้าก็ไม่ไม่ไม่รู้จะอยู่กับใคร เพราะไม่มีใครอยู่ที่บ้าน ก็เลยเนี่ยค่ะ ต้อง จรลีมาอยู่ที่นี่ อยู่ไม่นานนางก็คลอดลูกออกมาแปดตัว ดูแต่ โอ้ย รู้จะทำยังไงเลย ตั้งแปดตัว ก็เดี๋ยวแม่คิดว่าเดี๋ยวพอให้เขาสักได้สักสามเดือนนะลูกของได้สักสามเดือนแม่ก็คงจะเอาไปฝากไว้ที่กุฏิหลวงพ่อแหละ เพราะไม่รู้จะเอาไปไหน แม่ก็ไม่สามารถเลี้ยงได้แล้วตั้งแปดตัว ลำพังสามสี่ตัวที่บ้านที่โตๆนี่ก็ยังไม่วายจะมีปัญหากับ คนแถวบ้านเลย ขนาดเราเลี้ยงอยู่ในรั้วเนาะ ก็ยังไม่วายจะมี อันนี้ก็ช่วยเขาไปก่อนให้ลูกเขาแบบ กินข้าวให้เป็นให้ชับก่อนอะ แม่ จะขอคำแนะนำจาก เอฟ ซี นะคะ เอ่อ ใครที่พอจะมีความรู้ด้านนี้ก็แนะนำแม่มาหน่อยนะคะ เอ่อ มูลนิธิไหนมั่งที่แบบว่า อ่า เป็น บุญมานี่เป็นยังไง ให้ความ ช่วยเหลือในเรื่องหมาจรอะไรแบบนี้ค่ะ หมายถึงว่า ช่วยโพสต์ระดมทุนให้ได้อะค่ะ เพราะว่า แม่ติดต่อไปหลายๆเพจก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ เอ่อ พอดีแม่มีปัญหาเรื่อง อ่า ค่ารักษาเจ้าบุญนำนะคะ คือมันยังไม่มีแหละ แต่เราก็มองแล้วมันต้องมีแน่ เพราะว่าบุญนำ รักษากว่าจะหายนะ ยอดรักษาคงจะปาเข้าไป สามหมื่น ติดอะค่ะ ซึ่งมันก็เป็นยอดที่เยอะไง แม่ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง อ่าขอความช่วยเหลือจากทางเพจที่เกี่ยวกับหมาแมวค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้ไง ก็พยายามติดต่อไปทางมูลนิธินู่นนี่นั่นก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือมาค่ะอะค่ะ เอ่อ คือช่วยเหลือในที่นี้เราคือแบบว่าอยากให้เขาช่วย เอ่อระดมทุนแล้วก็ผ่าจ่ายผ่านคุณหมอเองเลยโดยที่ว่าไม่ต้องผ่านเราอะไรแบบนี้อะค่ะ เราเราก็ ไม่ได้อยากให้เงินมาผ่านเราอยู่แล้วอะนะคะ คือเพื่อความบริสุทธิ์ใจอะค่ะ ถึงแม่ก็ไม่ค่อยจะ เอ่อรู้ว่ามีเพจไหนบ้างอะไรแบบเนี้ย ใครที่พอมีความรู้ด้านนี้ขอคำแนะนำให้แม่หน่อยนะคะ แม่จะได้ติดต่อไป เพราะว่า เอ่อบุญนำเนี่ยมันเป็นหมาเป็นหมาที่แบบว่าเป็นเคสที่ต้องรักษากัน นานนะคะ ก็ขอคำปรึกษา เอฟ ซี หน่อยนะคะ เป็นเคสที่เครียดมากเลยกับบุญนำเนี่ย อันนี้ก็นอนกัน